สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พลอยจะมาสอนแต่งภาพโดยใช้แอป Inshot เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอาภาพนี้ไปเป็นปก YouTube แบบง่ายๆกันเลยนะคะ ตอนนี้พลอยก็อยู่หน้าแอป Inshot แล้วนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ photo ค่ะ เพื่อจะไปรูปภาพ พลอยก็มีรูปที่พลอยต้องการแล้วนะคะ ก็เลือกมา โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการปรับขนาดให้เข้ากับหน้า YouTube อะค่ะ ภาพมันเล็กไปพลอยก็จะซูมขึ้นมานะคะ จัดวางให้สวยงามค่ะ พอเสร็จแล้วพลอยก็จะมาเขียนตัวอักษรนะคะบนหน้าปกค่ะ สอนแต่งภาพ พลอยจะเขียนเป็นประโยคสั้นๆนะคะ สักแบบ 2-3 บรรทัดอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบเห็นได้ชัดแล้วก็อ่านง่ายอะค่ะ พลอยก็จะเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตกแต่งให้สวยงาม ปรับวาง layer ให้มันดูแบบ ดูเข้ากัน ดูเห็นแล้วมันสบายตาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้พลอยก็ไม่มีหลักการนะ อันนี้พลอยก็วางไปตามแบบ ตามที่คิดว่าตัวเอง ตามที่คิดว่าแบบตัวเองคิดว่าสวยอะ สอนแต่งภาพในโทรศัพท์มือถือ ลงปก YouTube แบบง่ายๆ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวขอพลอยพิมพ์ก่อนก็จะเปลี่ยนสี เปลี่ยนฟอนต์ สำหรับฟอนต์นี้สามารถดาวน์โหลดมาได้นะคะ พลอยได้ทำคลิปสอนไว้แล้วค่ะ ไปหาดูได้นะคะ พลอยขอปรับแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการดาวน์โหลดนะคะ กดบันทึกเลยค่ะ แล้วพอเราได้รูปเสร็จนะคะ พลอยก็จะเข้าแอป Youtube ค่ะ คลิปนี้พลอยก็จะโหลดไว้แล้วนะคะ ก็เข้าคลิปเราได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกเป็นปุ่มดินสอตรงนั้นนะคะ แล้วก็ edit photo ตรงนี้ค่ะ ตรงกลาง เลือกรูป select เลยค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆ ก็กด save เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว ง่ายไหมคะ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรสอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ